ตอนนี้อาจารย์กำลังเตรียมดวงของเราทุกคนแล้วนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วันเราก็จะเริ่มพิธีในวันที่ สิบสี่ คือวันเตรียมดวงก่อนที่เราอ่ะจะนำดวงของทุกคนไปที่ประเทศอินเดียเพื่อทำพิธีครับ ซึ่งดวงของเราแต่ละคนเนี่ยจะโดนบรรจุไว้ในหลอดแบบนี้นะครับ ในแต่ละหลอดจะมีมวลสารอยู่ เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่ามวลสารที่ใช้ในแต่ละอันมีอะไรบ้าง อันนี้ที่อาจารย์ทำเนี่ยจะเป็นชุดที่สี่ เป็นชุดพิธีใหญ่นะครับ ชุดนี้ก็จะครอบคลุมหมด โดยที่หนึ่งหลอดเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยอย่างแรกเนี่ยก็จะมีชื่อของเรานะครับ ชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติใครไม่ไม่รู้จักวันเกิดตัวเอง เวลาเกิดของตัวเองก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ แต่ชื่อเราเนี่ยจะโดนแยกเข้ามา โดยแต่ละคนที่ ฝากดวงมาแต่ละพิธีจะสีไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นสีม่วง สีม่วงแบบนี้ก็จะเป็นชุดพิธีที่สี่ที่เป็นชุดพิธีใหญ่เลย อันนี้ครอบคลุมทุกด้านในชีวิตเลยนะครับ ถ้าเป็นสีชมพูแบบนี้ก็จะเป็นชุดที่สามนะครับ ก็จะรองลงมาหน่อย อันนี้ อันนี้เหมาะกับคนที่ ต้องการสำเร็จในชีวิตทุกด้าน ขจัดอุปสรรคปัญหาใดๆต่างๆ โรคละโรคภัยไข้เจ็บ อยากมีชื่อเสียง อยาก เป็นที่ยอมรับ อยากประสบความสำเร็จในธุรกิจด้านการเงิน หรือแบบมันคือขั้น advance คือขั้นสุดของดวงอะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นพิธีกรรมที่ชุดพิธีเนี้ยเป็นชุดพิธีกรรมที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังเหล่านักการเมืองเซเลบริตี้ดารานักธุรกิจเขาจะไปทำกัน แล้วทุกคนที่ไปทำนะทุกคนมันมันเปลี่ยนไปมาก มันคือดีมาก เพราะฉะนั้นคนจึงหลั่งไหลไปทำ มันจะมีพิธีหนึ่งชื่อพิธีว่าฮาวานบูชา ซึ่งทำที่วัดพระแม่บัคลามุขี วัดวัดนั้นเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าเป็นหนึ่งในสามของวัดที่มีความโดดเด่นในด้านของการชนะอุปสรรค แล้วก็ชนะศัตรูหมู่มาร นักการเมืองก็เลยไปกันเยอะ แต่เราไม่ต้องเป็นนักการเมืองเราก็ไปได้นะ เพราะอะไรในชีวิตของเราทุกคนน่ะ เราล้วนอยากประสบความสำเร็จในชีวิตใช่ไหม อยากชนะด้านการเงินอย่างเงี้ย อยากชนะด้านการทำธุรกิจอย่างเงี้ยครับ คือทำตรงนั้นแล้วดวงเราจะแข็งมาก เพราะว่าพระแม่บัลคลามุขีพระองค์ท่านเนี่ยมีพลังสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องสงสัยว่าทำไมคนถึงไปทำเยอะ แต่เยอะก็คือไม่ได้เยอะมากนะ มันต้องใช้เงินเยอะเนาะ ผงที่ใช้ผงแรกที่อาจารย์ใช้จะเป็นผงกุมกุม ผงกุมกุมเนี่ยเป็นผงที่แบบได้รับพลังการ คุ้มครองจากพระแม่ศักตินั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกคนที่ฝากดวงในรอบนี้เป็นการฝากดวงไว้กับองค์เทพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้รับการคุ้มครองจากพระองค์ท่าน ผงที่สองคือผงขมิ้นครับ จะบรรจุเข้าไปในดวงของเรา ผงขมิ้นเนี่ยหมายความว่าอะไร หมายถึงการชำระล้างอุปสรรคใดๆต่างๆ รวมถึงของที่ไม่ดีจะโดนปัดเป่าออกจากดวงของเรา ก็ใช้ผงขมิ้นนะครับ ก็จะบรรจุเข้าไปด้านใน คือดวงของเราทุกคนเนี่ยมันจะต้องเตรียมดีกว่าทุกพิธีที่อาจารย์เคยทำ ทุกดวงจะต้องฝากไว้กับเทพและเทวี จึงจำเป็นต้องบรรจุแยกเป็นของใครของมัน อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีมวลสารที่ครบ อันนี้เป็นผงจันทร์นะครับ ผงจันทร์เนี่ยเป็นการถวายเพื่อขอบารมีจากเทพเทวา โดยเฉพาะพระนารายณ์ พระพรหม พระพิฆเนศ อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีบรรจุไปเพื่อเราจะได้รับบารมีจากพระองค์ท่านนะครับ เป็นการสื่อถึงบารมีพระองค์ท่าน แล้วก็ อันนี้จะเป็นข้าวสารครับ ข้าวสารเพื่อความอุดมสมบูรณ์ เหลือกินเหลือใช้เหลือมีเหลือเก็บนั่นเองครับ และอันสุดท้ายที่เราต้องใส่เข้าไปนั่นคือหญ้าแพรก อันนี้จะเป็นเรื่องของอะไรบางอย่างที่ได้มาแบบได้มาง่ายๆ ได้มาแบบฟลุกๆ หรือได้มาโดยที่ไม่ตั้งตัวมาก่อนอย่างเงี้ยครับ ซึ่งพอบรรจุทุกอย่างเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ เอาให้แน่นเลย ดวงของเราอยู่ในนี้ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอยู่ในนี้ พร้อมกับมวลสาร อันเนี้ยจะต้องทำพิธีในวันที่ สิบสี่ คือปวิตายตา ปวิตาแปลว่าทำให้บริสุทธิ์ ยตาคือการเดินทาง นั่นหมายความว่าเตรียมการเดินทางสู่ความบริสุทธิ์ของดวงจิตของดวงของเรานั่นเองครับ และอันเนี้ยสีชมพูจะเป็นแพ็คที่สาม ทุกคนครับ อาจารย์อยากจะบอกว่าการที่เราทุกคนฝากดวงในพิธีนี้ อาจารย์พูดมาเสมอว่ามันคือพิธีแห่งชีวิต ทุกคนจะพลาดพิธีไหนก็ได้ แต่พิธีนี้อย่าพลาดทุกกรณี มันเปลี่ยน มันสร้างผู้คนมาเยอะมากเหลือเกินนะครับ และเราจะไม่สามารถหาพิธีกรรมแบบนี้จากที่ไหนได้อีก ยากมาก จะบอกว่าหาไม่ได้ก็ไม่ถูกหรอกครับ เพราะว่าหาได้แหละ แต่ต้องใช้เงินเป็นล้านนะครับ ลองคิดดูนะ พราหมณ์ สามร้อย ท่าน แล้วมานั่งสวดให้เรา ห้าวัน ห้าคืน ทุกคนคิดว่าเงินเป็นล้านไหม ล้านแน่นอน ยังไม่รวมค่าทำพิธีกรรมพิธีการใดๆต่างๆอีกนะ เพราะฉะนั้นเป็นพิธีแห่งชีวิต เราทุกคนเคยได้ยินคำว่าการลงทุนที่ดีคือการลงทุนกับตัวเองไหมครับ เป็นการคุ้มค่าและไม่มีทางขาดทุน การทำพิธีกรรมนี้มันคือการลงทุนและแสดงถึงความรักตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเป็นการทำให้ตัวเอง แต่มันไม่ใช่แค่ตัวเองนะสิครับ พิธีกรรมที่สองที่เราทำที่วัดขององค์พระศิวมหาเทพทุกคนรู้ไหมว่ามันเป็นพิธีกรรมที่เราทุกคนจะได้รับพร สิบสอง ประการจากพระศิวมหาเทพ ส่วนมากจะเป็นการทำลายทั้งกรรมส่วนตัวของตนเอง กรรมที่ครอบครัวและบรรพบุรุษของเราสร้างมา รวมถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นกรรมที่อาจารย์พูดมาเนี่ยมันส่งผลกับตัวเราและครอบครัวสังเกตดูไหมว่าเราทุกคนเนี่ยเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมใช่ไหม แต่ทางฮินดูเขาจะเชื่อว่ากรรมจะมีอยู่สองเหตุมาจากสองแหล่ง แหล่งที่หนึ่งคือตัวเองสร้างมาจากภพชาติที่ผ่านมา และกรรมอย่างที่สองก็คือกรรมที่เกิดจากครอบครัวของเราที่ร่วมกันสร้างมาจนได้มาเป็นครอบครัว บางครอบครัวก็เลยร่ำรวยมาก บางครอบครัวก็เลยยากจนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยทำพิธีนี้เหมือนเราได้เริ่มต้นใหม่ อาจารย์ก็เลยย้ำทุกคนว่าพลาดพิธีไหนก็พลาดเลย แต่พิธีนี้อย่าพลาด แต่ถ้าเราทุกคนรู้สึกว่าแบบอยากครอบคลุมทุกด้านของชีวิต อยากปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้สู่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม เหมือนเราเป็นคนใหม่ มีดวงใหม่อย่างเงี้ยนะครับ ควรจะเป็นชุดที่สี่นะครับ แต่ท้ายสุดแล้วนะ ไม่ว่าเราทุกคนจะทำพิธีชุดไหนอะทำนะครับ อาจารย์ลงทุนไปหลายล้านบาท เพราะว่าทุกคนที่ทำพิธีอะอาจารย์จะพาดวงเราอะบินจากเมืองอุชเชน บินไปอีกสองต่อ เพื่อไปที่อินเดียใต้ เพื่อพาเราทุกคนไปทำพิธีที่บาลาจีอีกที่วัดนารายบาลาจีเป็นวัดที่ถือว่าไม่มีวัดใดในอินเดียที่จะมั่งคั่งไปกว่านี้แล้ว พาไปทำให้ฟรีๆไปทำพิธีโดยท่านพราหมณ์จากอินเดียใต้เนี่ยมาอยู่กับเราตอนนี้เนี่ยนะครับ แล้วท่านเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ที่นั่นเรียนอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหาแบบนี้ไม่ได้แล้ว ไม่มีทางหาได้นะครับ ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์เตรียมดวงไว้ให้ แล้วก็เราทุกคน มีโอกาสทำนะครับ ถ้าเห็นในคลิปนี้ทำเถอะ ทำเล็กทำใหญ่อาจารย์ไม่ว่าจะทำแต่ว่าอาจารย์ตั้งใจมากจริงๆครับ แล้วก็ยินดีกับทุกคนที่ได้ฝากดวงนะครับ